Story Tomorrow วันนี้พามาอัปเดตอีก ห้า เทรนด์ที่เกี่ยวกับแวดวง เอ ไอ เทคโนโลยีรวมไปถึงแวดวงธุรกิจด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบหก ว่ากันว่า เอ ไอ จะเข้ามามีอิทธิพลในทุกแวดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ เศรษฐกิจผู้สูงวัย หรือแม้กระทั่งคลิปสั้น ถ้าพร้อมแล้วไปอัปเดตเทรนด์กันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่ หก ค่ะ เทรนด์ เอ ไอ ผู้ช่วยอัจฉริยะในทุกด้าน ว่ากันว่าปีนี้ เอ ไอ จะไม่ใช่แค่ช่วยเรา gen ภาพสวยๆ วางแผนงานแบบคร่าวๆอีกแล้วค่ะ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบหก เป็นยุค Agentic เอ ไอ นั่นก็คือการที่ เอ ไอ ช่วยเราตัดสินใจแล้วก็จัดการงานที่ซับซ้อนแทนมนุษย์ได้จนเกือบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหาร supply chain การเงิน หรือการจัดการลูกค้า เอ ไอ จะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกองค์กรที่ต้องการความอยู่รอด และเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อกันที่เทรนด์ที่ เจ็ด ค่ะ เทรนด์อสังหาริมทรัพย์ บ้านที่เราอยู่เนี่ยจะอยู่เพื่อสุขภาพกายและใจนะคะ ว่ากันว่าเทรนด์รูปแบบการอยู่อาศัยรูปแบบใหม่เนี่ยจะเป็นบ้านที่ฉลาดมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ เทรนด์ของปีนี้คือ Wellness Real Estate ค่ะ คือการออกแบบอาคารที่เน้นการปรับปรุงคุณภาพอากาศ แสงและเสียง ให้ส่งเสริมสุขภาพจิต และร่างกายของเราอย่างแท้จริง การลงทุนในที่พักอาศัยที่สร้างตามหลัก Joyful Architecture จะไม่ใช่แค่ความหรูหราเท่านั้นค่ะ แต่เป็นมาตรฐานใหม่ของการใช้ชีวิตด้วย มาต่อกันที่เทรนด์ที่ แปด ค่ะ ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนให้ความสนใจ นั่นก็คือเทรนด์การตลาดนั่นเองค่ะ ที่ เอ ไอ จะรู้ใจเราแบบขั้นสุด ยุคนี้ต้องลืมการตลาดแบบเหวี่ยงแหไปได้เลยค่ะ ว่ากันว่า เอ ไอ จะขับเคลื่อนการตลาดสู่ Hyper Personalization ที่ปรับแต่งโฆษณาและข้อเสนอให้ตรงใจลูกค้าแบบรายบุคคล ชนิดที่ว่ารู้ใจซะยิ่งกว่าเพื่อนสนิทอีกค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการเก็บ Zero Party Data นั่นก็คือข้อมูลที่ลูกค้าให้แบรนด์ด้วยความเต็มใจ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความโปร่งใสและความเชื่อมั่นในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ เทรนด์ที่ เก้า ค่ะ นั่นก็คือเทรนด์เรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง ต้องบอกเลยนะคะว่าสังคมผู้สูงวัยคือโอกาสทองเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายของโลกใบนี้ รวมไปถึงประเทศไทยด้วย แต่ในทางเศรษฐกิจสังคมผู้สูงวัยคือโอกาสที่จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลเลยค่ะ กลุ่มผู้สูงวัยในยุคนี้มีกำลังซื้อสูง และเน้นการลงทุนในสุขภาพ การท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิต ธุรกิจต้องปรับตัวเพื่อตอบโจทย์กลุ่มนี้นี่แหละค่ะ โดยการพัฒนา Age Tech และบริการที่ช่วยยืดอายุขัยอย่างมีคุณภาพ ซึ่งเป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดค่ะ มาปิดท้ายกันที่เทรนด์สุดท้ายเทรนด์ที่ สิบ ค่ะ นั่นก็คือเทรนด์สื่อ ใครที่เป็น content creator ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะ เพราะว่ายุคนี้ว่ากันว่ายังคงเป็นยุคของคลิปสั้นที่ทรงพลังที่สุดเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก การค้นหาจะกลายเป็นการค้นหาที่เป็นวิดีโอ ในแพลตฟอร์มโซเชียล แบรนด์ก็จะเปลี่ยนจากการควบคุมคอนเทนต์ ไปสู่การร่วมสร้างสรรค์ หรือว่า Co-creation กับ Micro Influencer รวมไปถึง เค โอ ซี เพื่อสร้างความจริงใจที่ผู้บริโภคต้องการอย่างยิ่ง ในยุคที่ เอ ไอ สร้างภาพที่สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ เทรนด์ที่กำลังจะเคลื่อนโลกของปี สองพันยี่สิบหก ให้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมค่ะ แน่นอนว่าการทำความเข้าใจและทำความรู้จักกับเทรนด์เหล่านี้ จะเป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะ ให้เราวางแผนชีวิตและธุรกิจได้อย่างชาญฉลาดในวันพรุ่งนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Story Tomorrow เรื่องเล่าของวันพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของ Nation Story ด้วยนะคะ